ท่านบรรดาศึกษานิเทศทุกท่าน ท่านผู้อำนวยการโรงเรียนคณะครู ชาววิถีพุทธแล้วก็เด็กๆนะครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ โรงเรียนวัดเขารวกนะครับโรงเรียนวัดเขารวกเนี่ยอย่างที่ท่านพิธีกรพูดเมื่อกี้นี่เนี่ยบางคนที่ไม่เคยมาก็อาจจะหาไม่ค่อยจะเจอเท่าไหร่นะครับเพราะว่า อยู่ลึกลับไปนิดนึงนะครับถ้าเข้าทาง ด้านหน้าโรงเรียนก็จะมีซอยเล็กๆเข้ามานะครับถ้าไม่สังเกตก็จะขับผ่านไปเลยนะครับหรือจะเข้าทางวัดก็ได้ก็ต้องผ่าวัดเข้ามาแล้วก็มาเข้าด้านข้างนะครับ จริงๆแล้วมันมีประตูเข้าตั้ง3ประตูนะครับประตูกลางตรงนี้ก็ เข้าได้นะครับ ด้วยความยินดีนะครับโรงเรียนวัดเขารวกเนี่ย ได้รับการคัดเลือกให้เป็นโรงเรียนดีประจำตำบลรุ่นที่1ของสำนักงานเขตนะครับแล้วก็ได้รับงบประมาณมาเพื่อที่จะพัฒนาปรับปรุงทั้งในเรื่องของอาคารสถานที่และก็ในเรื่องของครุภัณฑ์ในการเรียนการสอน ซึ่งอาคารหลังนี้เพิ่งสร้างเสร็จเมื่อเดือนกรกฎาคมที่แล้วนี่เองนะครับ เสร็จมาไม่ถึงประมาณ2เดือนกว่าๆนะครับ อาคารหลังนี้
การพัฒนาคุณธรรมในสถานศึกษา ผ่านกระบวนการเรียนรู้ด้วยโครงงานคุณธรรมสำนึกดี โดยมุ่งหวังให้นักเรียนมีจิตสำนึกเป็นพลเมือง รับผิดชอบงานในสังคม ครูได้แนวทางการพัฒนาจิตสำนึกดี โดยนักเรียนลงมือสู่การปฏิบัติจากปัญหาใกล้ตัว ทำให้ครูได้นวัตกรรมแนวทางการสอนบูรณาการนอกห้องเรียนที่สัมพันธ์กับชุมชนและตนเอง และได้พัฒนาจิตวิญญาณความเป็นครูจากการถอดบทเรียนโครงงานคุณธรรม ในการนี้สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาพิจิตรเขต 2 ได้ดำเนินการมอบหมายให้โรงเรียนแม่ข่าพัฒนาคุณธรรม คัดเลือกโครงงานคุณธรรมระดับสูง เพื่อเข้าเป็นตัวแทนแข่งขันในระดับเขตพื้นที่ มีจำนวนทั้งหมดทั้งสิ้น 46 โครงงานด้วยกัน เพื่อหาตัวแทนแต่ละระดับเข้าแข่งขันในงานศิลปหัตถกรรม และโครงงานคุณธรรมระดับ 8 ภูมิภาค ได้รับความร่วมมืออย่างดียิ่งจากคณะครูนักเรียน โรงเรียนวัดเขารวกที่อำนวยความสะดวกอาคารสถานที่พร้อมทั้งอาหารและเครื่องดื่ม บัดนี้ได้เวลา เรียนเชิญท่านประธานได้เปิดงานการประกวดโครงงานคุณธรรมเยาวชนไทยทำดีถวายในหลวง และโครงงานภารกิจคุณธรรมขอขอบคุณครับ
ศูนย์ ท่านประธานโรงเรียนแม่ข่าย คุณธรรมชั้นนำ ทั้ง 17 โรงเรียน ท่านผู้บริหาร ท่านคุณครู และนักเรียน ทุกคน ครับวันนี้ ผมได้รับมอบหมายจากท่านผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาพิจิตรเขต 2 ท่านผู้อำนวยการพงษ์ชัยไทยวรรณศรี ท่านได้มอบหมายให้ผมและท่านรองสุมาศได้มาพบปะกับคุณครูและนักเรียน ครับ ในวันนี้เป็นการประกวดโครงงานคุณธรรมสำนึกดี ของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาพิจิตรเขต 2 ทั้ง 6 อำเภอ เรา จำเป็นจะต้องหาสถานที่ที่รองรับโครงงานต่างๆเป็นจำนวนมาก เมื่อปีที่แล้วเราได้ใช้สถานที่ที่โรงเรียนตะพานหิน ปีนี้ โรงเรียนตะพานหินขณะนี้กำลังถูกน้ำท่วมอยู่ เราจึงคิดว่า โรงเรียนวัดเขารวกแห่งนี้เหมาะสมที่สุดนะครับเพราะอยู่บนเนินเขานะน้ำคงท่วมไม่ถึง และก็ได้รับความอนุเคราะห์จากท่านผู้อำนวยการพิพัฒน์ตลาดเพชร ที่ ยินดีต้อนรับพวกเรา ให้มาเยี่ยมเยียนโรงเรียน ดีประจำตำบลนะ ได้มาใช้อาคารอเนกประสงค์แห่งนี้ อาคารหลังนี้ ราคา ก็ประมาณสัก5 ล้านกว่าบาท นะนักเรียนหลายคนอาจจะยังไม่เคยมีห้องอาคารอเนกประสงค์นะครับก็ถือว่าเป็นโอกาสดีที่ได้มาเยี่ยมชม โรงเรียนดีประจำตำบล ของเขตพื้นที่เราซึ่งเป็นโรงเรียนดีประจำตำบลรุ่นที่1นะครับ ก็ได้งบมาพัฒนา10 กว่าล้านนะครับ ครับ นักเรียนครับวันนี้ ทุกคนตั้งใจ นะครับ ตั้งใจตั้งแต่อยู่โรงเรียนแล้วก็เข้ารับการแข่งขันระดับสูง นะนักเรียนที่มาวันนี้คือตัวแทนศูนย์ ทั้ง 17 ศูนย์ นะครับโดยการคัดเลือกของ ท่านประธานแม่ข่ายโรงเรียนคุณธรรมชั้นนำทั้ง 17 ศูนย์ ถือว่านักเรียน ที่เป็นตัวแทนระดับศูนย์ในวันนี้ เป็นนักเรียนที่มีโครงงานที่มีความเป็นเลิศ ที่จะมาแข่งขันกันระดับเขตในวันนี้ เพื่อเป็นตัวแทนนะเพื่อคัดเลือกเป็นตัวแทนเข้าไปแข่งขันระดับภาค ต่อไป เราได้ดำเนินการโครงการประกวดโครงงานคุณธรรมสำนึกดีนี้ มาเป็นเวลา 5 ปี นะครับเราทำผ่านมา 5 ปีแล้วนะปีนี้เป็นปีที่ 6 นะครับแล้วเป็นปีที่ มีความสำคัญยิ่ง เป็นปีที่ชาวไทยเรา มีความ ภูมิอกภูมิใจที่จะ ทำความดี เพื่อ เฉลิมฉลองและเทิดพระเกียรติ ในองค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ในวโรกาสมหามงคล เฉลิมพระชนมพรรษา 7 รอบในวันที่ 5 ธันวาคม 2554 นี้ เป็นปีที่ชาวไทยเรารอคอยกันมาเป็นเวลานานนะ แล้วโครงงานคุณธรรมในวันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่ง ที่พวกเราจะได้ร่วมกัน ถวายในหลวง นะร่วมกันถวายในหลวงเพื่อให้พระองค์ได้มีแต่ความ สุขกายสุขใจเป็นมิ่งขวัญกับพวกเราตลอดไป นะครับ ครับเพื่อไม่ให้เสียเวลา นะฮะแล้วเรามีโครงงานเป็นจำนวนมาก นะครับก็อยากจะให้นักเรียนได้ เยี่ยมชมโครงงานต่างๆแลกเปลี่ยนเรียนรู้กัน นะครับและเก็บเกี่ยวประสบการณ์ให้ได้มากที่สุดสำหรับวันนี้นะครับ ครับ ปัดนี้ได้เวลาอันสมควรแล้วนะผม ขอเปิด การประกวดโครงงานคุณธรรมสำนึกดี สังกัด สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาพิจิตรเขต 2ขอให้นักเรียนทุกคนยืนขึ้น แล้วพนมมือ นักเรียนทุกคนยืนขึ้นดี หนูจะทำดี หนูจะทำดี ถวายในหลวง ทรงพระเจริญ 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 ขอบคุณมากครับ
เสียดายนะครับคุณครูไม่มีรายชื่อนะครับ เดี๋ยวถามข้างบนแล้วกัน นักเรียนคนกลางนะครับ แต่งตัวตั้งแต่ตี 3ครับขอบคุณท่านรองมังสัมมาสัมพุทโธภควา พุทธังภควันตังอภิวาเท มิ สวากขาโตภควตาธัมโม ธัมมังนัมสสา มิ สุปฏิปันโน นะครับฟังไม่ค่อยได้ยินนะจ๊ะ ไม่เลยนะ กรรมการหรือการตรวจนะครับให้รอสักครู่นะครับ20 นาทีนะครับกรรมการขอพัก ขอบคุณครับ อ๋อครับ ออกไปนี่นะเลี้ยวขวาไปหลังเขียวนะ อ๋อครับ ว่าไงนะ
เมื่ออาหารเรียบร้อยนะครับเราจะมีกิจกรรม โดยท่านผู้อำนวยการโรงเรียน วัดเขารวกนะครับจะกล่าว ต้อนรับและคณะครูนักเรียนจากโรงเรียนต่างๆนะครับที่มาร่วมกิจกรรมการประกวดโครงงานคุณธรรมสำนึกดีในวันนี้นะครับต่อจากนั้นนะครับ จะเป็นการแสดงของนักเรียนโรงเรียนวัดเขารวกนะครับที่
หลายเรื่องเหลือเกิน
ได้
ปัญหาฝนฟ้าฤดูกาลนะครับหลายครั้งที่ทางท่านศึกษานิเทศมาเตือนท่านกำหนดแล้วกิจกรรมก็เลื่อนมาบ้างอะไรมาบ้างนะครับทำให้มีปัญหาอุปสรรคในการปฏิบัติงานของพี่น้องเราโรงเรียนหลายโรงเรียนนั้นน้ำท่วมโรงเรียนผมเองก็ท่วมมา2 ครั้งครั้งนี้น่าจะเป็นครั้งที่2นะครับท่วมไปแล้ว1 ครั้งนะครับครั้งที่กำลังจะมาเนี่ยมันมาแล้วล่ะนะครับ ขึ้นเป็นครั้งที่2ก็ถือว่าเป็นปัญหาอุปสรรคอย่างหนึ่งที่ทำให้การในการจัดกิจกรรมในวันนี้เป็นปัญหาได้นะครับแล้วก็หลายคน หาทางเข้าโรงเรียนวัดเขาลวกไม่เจอ เข้ามาแล้วก็กุกกุกกักกัก เมื่อกี้ถามว่าหลังเป็นไงได้รสชาติอีกแบบหนึ่งไหมได้ ใครอยู่ที่โรงเรียนที่สะดวกสบายมาเยี่ยมชมโรงเรียนที่เขามีมาตรฐานในระดับที่เขามาตรฐานเลยนะครับเนี่ยเขาลงมาตรฐานเลยนะแต่ว่าเส้นทางไปลำบากนะครับเรียนเชิญประชุมพร้อมกันที่ห้องโภชนาการหลังห้องขาวเนี่ยนะครับเป็นห้องแอร์ครับแล้วก็จะได้มีไหมมีแอร์มีไหม มีเนาะก็มาทำปีทุกทีเลยนะครับผมไม่มีความรู้เรื่องนี้เท่าไหร่นะครับ จริยธรรมคือการกระทำไปอย่างนั้นคุณธรรมมันอยู่ในรูปของนามธรรมนะครับไปอย่างนั้น ครับก็ไม่เป็นไรนะครับก็ค่อยๆปลูกฝังไปนะครับปลูกฝังคุณธรรมยากเหลือเกิน ไงครับลูก คุณธรรมเหรอลูกไปประชุมใช่ไหมคะคุณธรรมทั้งหมดไปประชุมพร้อมกันนะครับการ ในบูธนะครับ
อำเภอทับคล้อ จังหวัดพิจิตร นายชัชวาล อาสาศึก ครูชำนาญการ วัตถุประสงค์ 1. เพื่อส่งเสริมสนับสนุนให้นักเรียน รักการรักษาวัฒนธรรมไทย 2. เพื่อให้นักเรียนร่วมกันอนุรักษ์สืบทอดวัฒนธรรมไทย 3. เพื่อให้นักเรียนมีความรู้สึกดีต่อวัฒนธรรมไทย สถานที่และระยะเวลาการดำเนินสถานที่โรงเรียนวัดบางแดง ระยะเวลาเดือนกรกฎาคม 2554 ถึงเดือนกันยายน 2554 ขอเชิญร่วมชม VCD แล้วก็ใน www.bangdaeng.com ในปัจจุบันนักเรียนโรงเรียนวัดบางแดงสามารถทำบายศรีได้ตั้งแต่นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ถึงนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 รวมประมาณได้ 95% ของนักเรียนทั้งหมดค่ะ ช่วงเวลาว่าง ช่วงท้ายใน ก็
ว่าปี11โมงแล้ว